เมื่อวันที่ 10 สิงหาคม 2566 เวลา 14 นาฬิกา ทางมูลนิธิจราจร โดยพลตำรวจตรีนิพนธ์ เจริญผล ประธานผู้ก่อตั้งมูลนิธิจราจร นายพณเอก ฤทธิ์ณประภา ประธานมูลนิธิ ได้จัดงานแถลงข่าวงานเดินวิ่งการกุศล มูลนิธิจราจร มินิฮาล์ฟมาราธอน 2023 ซึ่งจะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 27 สิงหาคม 2023 โดยมีเส้นทางวิ่งสุดชิลเริ่มต้นหน้าวัดปรีดาราม โดยวิ่งเลียบคลองจินดา กินลมชมสวนตลอดเส้นทางจนมาบรรจบหน้าวัดปรีดารามอีกครั้งหนึ่งในระยะการวิ่ง 21.5 กิโลเมตรงานวิ่งการกุศลครั้งนี้พิเศษสุดๆ เป็นการชิงถ้วยเกียรติยศจากท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7 พลตำรวจตรีธนายุทธ บุจรัตธรรมรงค์ ท่านผู้บัญชาการโรงเรียน นายร้อยตำรวจ พลตำรวจโทเสนิต สำราญสำรวจกิจ และเลขานุการประธานสำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน พลตำรวจตรีอังกูล คล้ายคลึง จึงขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนร่วมวิ่งการกุศลในครั้งนี้ เพื่อร่วมก่อตั้งกองทุนช่วยเหลืออาสาจราจรผู้เสียสละทั่วประเทศที่เสียชีวิต หรือประสบทุพพลภาพในหน้าที่ อีกทั้งเป็นกองทุนใช้ในกิจกรรมของมูลนิธิจราจรในการรณรงค์ลดอุบัติเหตุในพื้นที่จุดสุ่มเสี่ยงต่างๆ มูลนิธิจราจรมินิฮาล์ฟมาราธอน 2023 ได้รับการสนับสนุนจากบริษัท 24 Coffee International จำกัด โดยคุณกิจเจริญ ดำรงชัยกุล ประธานกรรมการบริหาร สมาคมนักธุรกิจสากล โดยดร.นวรัตน์ชัยสุข สภาสหพันธ์รักษาสันติภาพสหประชาชาติ โดยดร.อภินิตา ชัยชนะ เปิดรับสมัครแล้ววันนี้ทาง www.trafficrunning.com หรือโทรสอบถามได้ที่ 095 119 0958 080 329 8783 095 259 4518
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะดิฉันโค้ชเก๋ๆธรรมนันท์ผู้การผอ.ประชาสัมพันธ์มูลนิธิจราจรค่ะ
ค่ะดิฉันปิยฉัตรสังฆานุภาพนะคะผู้อำนวยการฝ่ายสวัสดิการนะคะมูลนิธิจราจรค่ะน้องเก๋
ค่ะ
วันนี้นะคะเราเนี่ยได้รับเกียรตินะคะจากท่าน VIP ทุกท่านรวมทั้งท่านประธานมูลนิธินะคะวันนี้เรามาทำอะไรกันคะ
วันนี้เรามาทำการแถลงข่าวค่ะพี่เจเจค่ะ
มีอะไรจะมีอะไร
โอ้โห งานใหญ่เลยค่ะ เป็นงานใหญ่ในรอบ 10 ปีของมูลนิธิจราจรที่เรามีการจัดงานวิ่งขึ้นนะคะ แล้ววันนี้เป็นวันปฐมฤกษ์นะคะ ซึ่งเราจัดงานแถลงข่าวนะคะ มูลนิธิจราจรมินิฮาล์ฟมาราธอนขึ้นณสำนักงานใหญ่ของ
ค่ะ
24 Coffee นะคะค่ะ
ใช่ค่ะวันนี้นะคะเราได้รับเกียรตินะคะผู้ที่จะมาแถลงข่าวในวันนี้นะคะขออนุญาตแนะนำค่ะท่านที่หนึ่งนะคะท่านประธานผู้ก่อตั้งมูลนิธิจราจรค่ะพลตำรวจตรีนิพนธ์เจริญผลค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้ท่านด้วยค่ะ
ท่านที่2นะคะ ท่านประธานกรรมการนะคะ บริษัท 24 Coffee International ค่ะ คุณกฤษเจริญดำรงชัยกุลค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้ท่านด้วยค่ะ
ท่านที่3นะคะ คุณพณเอกฤทธิ์ณประภา ประธานมูลนิธิจราจรค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้ท่านอีกครั้งค่ะ
ท่านที่4นะคะ ดร.ธิติชัยนามค่ะ ประธานสี่เสาหลักค่ะ
ค่ะขอเสียงปรบมือให้ท่านด้วยค่ะ
ท่านที่5นะคะ สาวสวยของเราเลยนะคะ โดดเด่นมากนะคะ
ค่ะ
ดร.อภินิตรานะคะ ชัยชนะค่ะ แล้วก็ข้างหลังนะคะ ทีมงานทั้งหมดนะคะ ก็จะเป็นทีมงานผู้จัดโครงการนี้ค่ะ ชื่องานอะไรนะคะน้องเก๋
ชื่องานมูลนิธิจราจรมินิฮาล์ฟมาราธอน 2023 ค่ะ เราจะจัดงานกันที่ณวัดปีดารามสัมภารจังหวัดนครปฐม
ค่ะ
จะมีงานกันในวันที่
ค่ะ
27 สิงหาคม 2566 นี้ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวรายละเอียดขอเรียนเชิญนะคะ ท่านพลตำรวจตรีนิพนธ์เจริญผลนะคะ ลอง เล่านะคะในเรื่องของโครงการตรงนี้และที่มาที่ไปของโครงการให้ฟังด้วยค่ะ
ครับสวัสดีครับพี่น้องสื่อมวลชนท่านสมาชิกผู้เสียสละที่นั่งอยู่ณที่นี้นะครับทั้งทีมงานในการจัดวิ่งด้านหลังผมด้วยนะครับก็ต้องขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่ร่วมแรงร่วมใจกันในพร้อมกันใจกันจัดงานในครั้งนี้นะครับครั้งนี้เพื่อสนับสนุน <coughs> รายได้นะครับส่วนหนึ่งที่จะมาจุนเจือให้มูลนิธิจราจรได้ดำเนินงานด้านการแก้ไขปัญหาจราจรและเป็นผู้ช่วยเจ้าพนักงานจราจรในการดำเนินการกับพี่น้องประชาชนในทั่วประเทศนะครับก็จำเป็นต้องมีปัจจัยมาสนับสนุนนะครับทั้งนี้ก็เจ้าภาพหลักในงานนี้ก็ต้องขอบคุณท่านนะกิจเจริญดำรงชัยกุลนะครับท่านประธานบริษัท 24 ชั่วโมงคอฟฟี่อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดเป็นอย่างสูงด้วยนะครับณที่นี้เราต้องขอบคุณท่านผู้มีอุปการะคุณนะฮะที่ช่วยเหลือด้านสปอนเซอร์นะครับอีกจำนวนมากมายด้วยกันนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณเจ้าภาพที่เป็นสปอนเซอร์ไว้ณที่นี้ด้วยรวมทั้งนักวิ่งนะครับที่สนใจสมัครมาวิ่งกับเราเป็นจำนวนมากแล้วนะครับแต่ว่ายังต้องการเพิ่มเรื่อยๆนะครับตอนนี้เรารับได้ถึงประมาณ 3,000 คนนะครับตอนนี้ก็ มากพอสมควรแล้วนะครับก็ยินดีต้อนรับนักวิ่งที่สมัครใจมาวิ่งกับเราด้วยทุกท่านเลยนะครับยังมีที่ว่างให้วิ่งได้เยอะนะครับคุณครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้ท่านด้วยนะคะค่ะค่ะเราฟังเสียงของท่านประธานมูลนิธิท่านพระเอกอีกสักท่านดีไหมคะ
ได้ค่ะ ก็สืบเนื่องมาจากที่ท่านนิพนธ์นะคะได้มีดำรินะคะในเรื่องของโครงการวิ่งนะคะมินิฮาล์ฟมาราธอน 2023 ครั้งนี้นะคะ อย่างที่ได้เรียนนะคะ ว่าวัตถุประสงค์ของการจัดโครงการนะคะ คืออันที่1นะคะในการเริ่มต้นนะคะ จัดตั้งกองทุนเพื่ออาสาจราจรค่ะ เนื่องจากทางอาสาจราจรทั่วประเทศนั้นนะคะ เป็นจิตอาสาที่ไม่มีรายได้ไม่ได้รับผลตอบแทนใดๆจากหน่วยงานที่ไปช่วยเลย หน้าที่หลักคือเราต้องการที่จะแก้ปัญหาการจราจร เพราะว่าปัจจุบันนี้นะคะปัญหาการจราจรเนี่ยเป็นปัญหาที่สำคัญที่ส่งผลต่อเศรษฐ กิจและสังคมเป็นอย่างมาก แต่อาสาเหล่านี้เมื่อเกิดกรณีเสียชีวิตนะคะ ทุพพลภาพเขาเหล่านี้เนี่ยไม่ได้รับการชดเชยจากหน่วยงานใดเลย ไม่มีหน่วยงานใดๆที่จะเข้ามาช่วยเหลือ ดังนั้นมูลนิธิจราจรจึงจัดตั้งโครงการนี้ขึ้นมา เพื่อเป็นจุดตั้งต้นในเรื่องของการหาทุนนะคะ แล้วก็ข้อที่2นะคะก็คือเพื่อที่จะนำเงินตรงนี้นะคะมาใช้ในกิจกรรมของมูลนิธิในการรณรงค์ลดอุบัติเหตุบนท้องถนนค่ะ
ค่ะโอ้นี่เป็นกิจกรรมที่ดีๆมากๆเลยนะคะเป็นจิตอาสาผู้ปิดทองหลังพระซึ่งไม่ค่อยมีใครเห็นนะคะแล้วเรานะคะได้ทำแบบนี้มาเป็นระยะเวลาถึง10
ใช่ค่ะ
ปีแล้วค่ะ
10 ปีแล้วค่ะน้องเก๋ค่ะค่ะ
ใช่ค่ะนะคะ
เรื่องนี้นะคะผู้ที่รู้ดีที่สุดเลยนะคะว่า10 ปีเนี่ยมีที่มาที่ไปอย่างไรนะคะคือท่านประธานมูลนิธิจราจรนะคะคุณพณเอกฤทธิ์ณประภาค่ะ
ค่ะ ค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้ท่านค่ะกล่าวอะไรสักเล็กน้อยนะคะ
ครับก่อนอื่นก็ขอกราบขอบพระคุณพี่น้องสื่อมวลชนพี่น้องชาวไทยพี่น้องจิตอาสาทั่วประเทศนะครับและท่านประธานก่อตั้งมูลนิธิจราจรพลตำรวจตรีนิพนธ์เจริญผลนะครับด้วยความเหนื่อยยากและก็ไม่ผลตอบแทนใดๆจากมูลนิธินะครับท่านเหน็ดเหนื่อยมากแล้วก็จะขาดเสียไม่ได้ก็พี่เอกกิจเจริญนะครับที่มองเห็นความสำคัญว่าจิตอาสาเป็นประโยชน์ของสังคมและเป็นบริษัทนะครับที่มองเห็นถึงว่าการตอบแทนสังคมเป็นประโยชน์ในการส่งเสริมประเทศชาติให้เจริญก้าวหน้าต่อไปนะครับตามที่พิธีกรได้กล่าวมาแล้วว่าจิตอาสานะครับก็ใช้ทุนตัวเองในการทำงานนะครับแล้วก็ควักเงินตัวเองมาเป็นค่ารถค่าลาในการดำเนินการนะครับซึ่งเสียสละเพื่อสังคมก็เหนื่อยอยู่แล้วแล้วก็นำเงินตัวเองมาช่วยสังคมอีกนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีกองทุนอาสาจราจรขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือให้ตัวเองแบ่งเบาไม่เป็นภาระของครอบครัวก็จะมีประโยชน์แก่ครอบครัวเขาและจิตอาสาจะได้มุ่งมั่นทำงานเพื่อประเทศชาติต่อไปนะครับเราก็ตั้งกองทุนอาสาจราจรขึ้นมาก็ดำเนินกิจกรรมด้านงานวิ่งนะครับเป็นงานแรกนะครับโดยการสนับสนุนจากหลายๆฝ่ายหลายๆภาคส่วนนะครับทาง บริษัทของพี่เอกกิจเจริญนะครับบริษัท 24 ชั่วโมง Coffee International นะครับซึ่งถือว่าเป็นบริษัทที่มีความเห็นและก็มีนโยบายช่วยเหลือสร้างสรรค์สังคมนะครับและก็พี่น้องสื่อมวลชนพี่น้องทุกคนนะครับที่นั่งอยู่ในที่นี้ก็ขอกราบขอบคุณทำให้เกิดงานครั้งนี้ขึ้นซึ่งตามที่ท่านประธานก่อตั้งได้กล่าวไว้แล้วว่าเรายังต้องการนักวิ่งจำนวนมากนะครับเพื่อสร้างสรรค์จรรโลงสังคมเราให้มีจิตอาสามากขึ้นเรื่อยๆครับกราบขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้ท่านพระเอกด้วยค่ะประธานมูลนิธิของเรานะคะค่ะและอีกหนึ่งท่านนะคะที่เราจะไม่กล่าวถึงไม่ได้เลยนะคะที่เป็นสปอนเซอร์หลักของเราแล้วก็เอื้อเฟื้อสถานที่ในการจัดแถลงข่าวในครั้งนี้นะคะก็คือพี่เอกเหมือนกันค่ะชื่อเอกเดียวกันเลยค่ะคุณกิจเจริญดำรงชัยกุลค่ะขอเสียงปรบมือดังๆให้ท่านด้วยค่ะ
ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะครับสื่อมวลชนแล้วก็ท่านประธานผู้ก่อตั้งมูลนิธิและก็ท่านประธานมูลนิธินะครับที่ให้เกียรติบริษัท 24 ชั่วโมงแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราก็ยินดีนะครับที่จะมีส่วนร่วมในกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับเพื่อให้มูลนิธิเองเนี่ยนะครับสามารถที่จะมีรายได้ต่างๆที่จะดูแลโครงการต่างๆของมูลนิธิที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับก็ขอให้งานนี้ประสบความสำเร็จแล้วก็มีคนที่เข้ามาร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมากนะครับบริษัท 24 ก็เป็นส่วนหนึ่งเล็กๆนะครับแต่ก็ขอให้ถ้าต้องการให้เราช่วยเหลืออะไรก็บอกนะครับท่านเพื่อเราจะเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือสังคมและจิตอาสานะครับเราก็พร้อมที่จะนำตู้กาแฟไปบริการไปต่างๆนะครับแล้วก็ดูแลพี่น้องของมูลนิธิทุกท่านนะครับที่ต้องการหลังจากนี้ไปเรายินดีสนับสนุนทุกอย่างครับขอบพระคุณครับ
ฝากข่าวประชาสัมพันธ์ว่าทำไมนะคะงานวิ่งครั้งนี้เนี่ยจึงมีเสน่ห์ดึงดูดใจน่าวิ่งเป็นอย่างยิ่งนะคะเหตุผลที่1นะคะเส้นทางวิ่งนี้เป็นเส้นทางวิ่งใหม่นะคะของจังหวัดนครปฐมค่ะพื้นถนนนะคะตามปกติแล้วเนี่ยนักวิ่งมืออาชีพนะคะจะไม่ชอบวิ่งบนพื้นซีเมนต์เพราะว่ามีผลนะคะต่อเข่าแล้วก็เท้านะคะแต่ว่าพื้นถนนที่นี่นะคะบรรยากาศสวยงามมากเลียบคลองจินดานะคะระยะทางยาวสูงสุดเนี่ยคือถึง 21.5 กิโลค่ะแล้วก็ชมสวนไปตลอดเส้นทางนะคะอันนี้เป็นประเด็นที่1ประเด็นที่2นะคะซึ่งคิดว่านักวิ่งเนี่ยชื่นชอบเป็นอย่างยิ่งเลยคือในเรื่องของถ้วยค่ะน้องเก๋
ใช่ค่ะโอ้โห
ถ้วย overall เรามาจากไหน
ค่ะ โอ้โหสวยมากเลยนะคะเดี๋ยวให้ชมถ้วยก่อนจะกล่าวถึงว่ามาจากใครบ้างเห็นไหมคะนี่คือด้านหลังนะคะนี่คือถ้วย
ค่ะ
21.5 กิโลเมตรนะคะนี่คือเที่ยวถ้วยของ 10 กิโลเมตรนะคะแล้วก็ถ้วย 5 กิโลเมตรนะคะซึ่งทั้งหมดนี้นะคะเราได้ถ้วย VIP นะคะซึ่งมาจากเลยนะคะท่านพลตำรวจโทธนายุทธวุฒิผู้บัญชาการจรัสธำรงผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค
จรัสธำรง ค่ะ
7 เลยนะคะนี่คือถ้วยใบนี้นะคะ
ใช่ค่ะให้เกียรตินะคะเซ็นชื่อสลักไว้ในถ้วย
ท่านให้เกียรติ
overall ซึ่งเป็นถ้วยเกียรติยศสูงสุดในงานนี้นะคะและถ้วยเกียรติยศสูงสุดอีกใบหนึ่งสำหรับประเภทหญิงนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ได้มาจาก
ค่ะพลตำรวจโทเสนิตสำราญสำรวงกิจค่ะผู้บัญชาการโรงเรียนนายร้อยตำรวจกลุ่มอายุค่ะค่ะนะคะซึ่งนะคะท่านให้เกียรตินะคะเซ็นสลักชื่อไว้เหมือนกันแล้วก็จะมามอบให้กับเราในวันงานด้วยนะคะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ส่วนถ้วยที่3นั้นนะคะจะเป็นถ้วยจากใครไม่ได้เลยค่ะจากประธานผู้ก่อตั้งมูลนิธิของเรานะคะท่านพลตำรวจตรีนิพนธ์เจริญผลค่ะ
ค่ะ คือถ้วยใบนี้นะคะค่ะค่ะ
และเห็นถ้วยสีทองอาราอารามตรงนี้นะคะเป็นถ้วย VIP ค่ะอันนี้เนี่ยเราได้รับเกียรติอย่างสูงมากนะคะจากพลตำรวจตรีอังกูลคล้ายคลึงนะคะซึ่งตอนนี้นะคะท่านดำรงตำแหน่งเป็นเลขานุการประธานคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วก็ทั้งหมดนี้นะคะเราได้เกียรติอันสูงสุดจากทุกๆท่านนะคะทำให้ก่อเกิดงานแบบนี้ขึ้นนะคะ
มีอีกท่านหนึ่งน้องเก๋
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งพอได้ยินข่าวของเรานะคะ ว่าเราจะจัดงานวิ่งนะคะ
ค่ะ อ๋อใช
ท่านรีบมาทันทีเลยนะคะตำแหน่งท่านนะคะเห็นเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆนะคะ
่ ใช่
แต่ว่าท่านเป็นดาโตะ
เล็กมาก ไม่
เป็นด็อกเตอร์ด้วย
ท่านมีใจมากเลยนะคะเนี่ย
ใช่ คือพร้อมช่วยทุกอย่างนะคะให้ท่านกล่าวถึงแบบเอ๊ะทำไมถึงอยากที่จะมาร่วมสนับสนุนงานวิ่งกับเราในครั้งนี้ค่ะค่ะ
ใช่ ค่ะและ
เรียนเชิญท่าน
ได้ข่าวมาอย่างหนึ่งท่านสนับสนุนก่อนเลยทางโทรศัพท์เลยนะคะด้วยน้ำดื่มจำนวน 3,000 ขวดเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ
นะคะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับท่านค่ะ
ค่ะ ท่านดาโตดร.อภินิตรานะคะ ชัยชนะค่ะ
ค่ะ
ค่ะกราบสวัสดีคณะกรรมการนะคะแล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านรวมถึงพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านในวันนี้นะคะดิฉันดร.อภินิตาชัยชนะประธานองค์กร UNPKFC หรือ United Peace People Federal Council ค่ะและเป็นสภาสหพันธ์รักษาสันติภาพนะคะเป็น partnership ร่วมกับ UNESCO จาไมกานะคะในน้ำดื่มของเราในครั้งนี้นะคะที่ได้มีการประชาสัมพันธ์เนื่องจากว่าน้ำดื่มขององค์กร UNPKFC นะคะเป็นน้ำดื่มที่ส่งเสริมในเรื่องสุขลักษณะนะคะสุขอนามัยให้กับผู้ดื่มนะคะทุกคนที่ได้มีความเท่าเทียมกันซึ่งน้ำดื่มเนี่ยไม่มีการแบ่งแยกศาสนาหรือชนชั้นนะคะเราช่วยทุกคนทุกศาสนาคือน้ำดื่มเนี่ยไม่มีการแตกแยกนะคะน้ำดื่มช่วยเชื่อมโลกเราไว้ด้วยกันนะคะเช่นเดียวกับเช่นเดียวกับการกิจกรรมการวิ่งนะคะเหมือนกันค่ะไม่ว่าพี่น้องจะเป็นศาสนาใดก็สามารถมาวิ่งด้วยกันเพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำดื่มก็จะเป็นตัวที่จะมาช่วยสนับสนุนให้กับ สมาชิกแล้วก็ตามที่ทางมูลนิธิจราจรเห็นสมควรนะคะไม่พอก็ให้แจ้งต่อได้ค่ะเราจะสนับสนุนเรื่อยๆนะคะกิจกรรมที่ดีอย่างนี้นะคะแล้วก็ทางองค์กรนะคะของ UNPKFC ส่วนตัวดิฉันเนี่ย เคยเป็นจิตอาสานะคะด้านบกจร ทำงานส่งเสริมด้านแท็กซี่ฟรี แท็กซี่ฟรีเทิดไท้องค์ราชันนะคะแท็กซี่วิ่งฟรีนะคะแล้วก็แท็กซี่ฮีโร่ที่เราช่วยกันแล้วก็ทำงานร่วมกับบกจรมา10 กว่าปีแล้วนะคะสมัยก่อนนะคะแล้วก็ เราทำกิจกรรมนะคะด้านเฉลิมพระเกียรติแล้วก็มีการสนับสนุนแล้วเห็นว่าเป็นชื่อว่ามูลนิธิจราจรนะคะโดยการแนะนำจากคุณเปียนะคะซึ่งทำงานร่วมกันมา10 กว่าปีแล้วแล้วก็ได้ร่วมสนับสนุนอยู่กับคุณเปียมาทุกๆรุ่นคุณเปียก็แจ้งมาบอกพอได้ยินชื่อว่าเป็นมูลนิธิจราจรเนี่ยเหมือนได้กลับบ้านเก่า นะคะเรารู้สึกว่าการที่จะเป็นมูลนิธิจราจรเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะกลุ่มที่จะเป็นมูลนิธิจราจรเนี่ยหมายถึงกลุ่มแท็กซี่กลุ่มที่เป็นบุคคลที่หาเช้ากินค่ำเป็นบุคคลที่ต้องการการสนับสนุนเป็นอย่างยิ่งนะคะแล้วควรให้ความใส่ใจ นะคะตรงนี้ก็ขอฝากพี่น้องสื่อมวลชนช่วยกันประชาสัมพันธ์ให้เป็นกระบอกเสียงแจ้งข่าวคราวให้บุคคลได้เข้ามาร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จในงานครั้งนี้เพื่อให้มีการต่อยอดพัฒนาที่ยั่งยืนให้เกิดขึ้นกับมูลนิธิจราจรแล้วก็ขอขอบคุณบริษัท 24 Coffee International จำกัดนะคะที่ได้เข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งได้สนับสนุนรู้สึกว่ากิจกรรมในครั้งนี้ก็เรื่องน้ำเรื่องกาแฟ หรือว่าเรื่องอะไรก็ตามเนี่ยทุกคนได้ประโยชน์นะคะแล้วก็เป็นโครงการที่ประโยชน์สุดประหยัดสุดด้วยนะคะได้ดื่มน้ำกาแฟแล้วก็ได้ช่วยสังคมได้ช่วยการอนุเคราะห์สังเคราะห์ด้วย เป็นการส่งเสริมผลิตภัณฑ์ด้วยนะคะ ก็ขอขอบคุณมากนะคะที่ให้โอกาส UNPKFC ได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในครั้งนี้ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยค่ะค่ะนะคะแล้วก็ที่จะขอบคุณท่านอื่นอีกไม่ได้เลยก็คือที่สปอนเซอร์ของเราด้านหลังนะคะเห็นไหมคะด้านหลังเป็นป้ายนะคะก็ได้แก่นะคะWTA นะคะก็คือดร.นวรัตน์ชัยสุขนายกสมาคมการค้านักธุรกิจสากล WTA นะคะแล้ววันนี้ท่านดร.นวรัตน์นะคะแล้วก็ท่านประธานก่อตั้งของเรานะคะก็คือท่านพลตำรวจตรีนิพนธ์เจริญผลนะคะได้ร่วมมอบเงินบริจาคให้กับมูลนิธิของเรานะคะเป็นจำนวนเงิน 10,000 บาทด้วยค่ะค่ะ แล้วก็ที่อีกท่านหนึ่งนะคะที่ไม่ขอบคุณไม่ได้เลยเช่นเดียวกันค่ะท่านคุณสาทวีรัตน์นะคะแก้วพัทรนันท์ SME รองประธานสภาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมไทยค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้ท่านด้วยค่ะค่ะค่ะ แล้วก็ท่านอิทธิกรนะคะพงธนากุลเลขาสมาพันธ์ SME นครปฐมค่ะ ค่ะท่านจะมากระตุ้นนะคะให้ก่อเกิด กิจกรรมดีๆแบบนี้ที่นครปฐมให้ดังยิ่งขึ้นนะคะสปอนเซอร์อีกท่านหนึ่งนะคะที่ได้ร่วมสนับสนุนเงินจำนวน 10,000 บาทให้กับทางมูลนิธิจราจรในวันนี้นะคะก็คือท่านดร.นวรัตน์ชัยสุขนายกสมาคมการค้านักธุรกิจสากล WTA ค่ะขอเสียงปรบมือดังๆให้ท่านด้วยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกท่านนะคะ ดร.นวรัตน์ ชัยสุข นายกสมาคมการค้านักธุรกิจสากล WTA ค่ะ วันนี้ก็รู้สึกยินดีและถือเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะ ที่ได้มาร่วมงาน ของมูลนิธิจราจรในวันนี้นะคะ ก็อยากจะขอเชิญชวนนะคะ ท่านนักธุรกิจทุกท่านที่ต้องการ แบ่งปันน้ำใจนะคะ ให้กับท่านที่ทำคุณประโยชน์ให้กับแผ่นดินและประเทศชาตินะคะทำด้วยศรัทธาอาสาด้วยใจเราสนับสนุนกันเยอะๆนะคะ มาร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งนะคะ ที่จะเป็นกำลังใจให้ทุกท่านณตรงนี้นะคะ เชิญไปร่วมเดินวิ่งด้วยกันนะคะค่ะ และก็ท่านก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะที่ตรงนี้นะคะ ที่ได้ร่วมกันทำสิ่งดีๆให้กับสังคมเราค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะและอีกหนึ่งท่านนะคะค่ะที่อยู่ตรงนี้นะคะให้เกียรติมาร่วมในงานแถลงข่าวของเราในวันนี้นะคะท่านนพดลพลเพชรนะคะอาจารย์นนท์รองประธานมูลนิธิจราจรฝ่ายกฎหมายค่ะขอเสียงปรบมือดังๆให้ท่านด้วยค่ะ
ครับก็ขอกราบสวัสดีนะทุกท่านนะครับ จริงๆแล้วโดยส่วนตัวของผมทำงานอยู่ที่ศาลแพ่งกรุงเทพใต้นะครับ แต่ด้วยความเป็นคนปิดทองหลังพระมาตลอด ก็เลยเห็นว่าโครงการมูลนิธิของท่านพลตำรวจตรีนิพนธ์เจริญผลเป็นมูลนิธิที่ให้ความช่วยเหลือกับสังคม ซึ่งมันตรงคอนเซ็ปต์ของเราที่ผมก็มีใจอยากจะมาช่วยท่านอยู่ ดังนั้นเมื่อท่านมีงานในวันนี้ขาดไม่ได้ ผมยังไงผมก็ต้องมาครับ และอยากประชาสัมพันธ์งานนี้ด้วยนะครับ ท่านใดที่อาจจะมีทรัพย์ไม่จำเป็นต้องมากหรอกครับ แต่ถือว่าเรามีใจมาร่วมกันครับ ช่วยเหลือสังคมบ้างนะครับ นี่คือสิ่งที่หาสิ่งอื่นใดมาเปรียบเทียบไม่ได้อีกแล้วนะครับ ส่วนตัวผมคิดว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีที่สุดสำหรับสังคม ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ
ขอเสียงปรบมือให้ท่านนพดลด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ และนี่ก็คืออีกหนึ่งสปอนเซอร์นะคะที่มาช่วยกับเราสนับสนุนงาน วิ่งที่นครปฐมด้วยกันนะคะ แล้วพบกันนะคะวันอาทิตย์ที่ 27 สิงหาคมณ วัดนะคะปรีดารามด้วยกันนะคะ เยอะๆนะคะ ส่วนลิงก์รายละเอียดจะพบด้านล่างนะคะ แล้วก็ search เข้าไปเลยค่ะมูลนิธิจราจรค่ะ
ฝากสื่อมวลชนทุกท่านนะคะ ช่วยประชาสัมพันธ์นะคะ ในส่วนของการสมัครนั้นสมัครง่ายมากค่ะ โดยที่เราจะมีนะคะ ในส่วนของ ตัว QR code นะคะ หรือว่าในส่วนของเว็บไซต์ในเรื่องของงานวิ่งนะคะ สามารถที่จะประชาสัมพันธ์แล้วก็สมัครได้เลยนะคะ และที่ขาดไม่ได้นะคะ ท้ายสุดและสุดท้ายนี้นะคะ คือทีมงานที่เข้มแข็งของมูลนิธิจราจรนะคะ จะบอกได้เลยว่างานวิ่งอื่นๆนั้นใช้ organize ค่าจ้างหลายล้านบาทนะคะ อย่างน้อยไม่ต่ำกว่าล้าน แต่ว่างานวิ่งของมูลนิธิจราจรนั้นนะคะ เราได้ organize มืออาชีพนะคะ ซึ่งทำงานวิ่งมา 20 กว่าปีค่ะ ขอเสียงตบมือให้ทางคุณชาคริตและทีมงานค่ะ และขอบคุณนะคะสำหรับอาสาจราจรทุกท่านนะคะ บางท่านนะคะมาจากพิจิตรนะคะ เพื่องานนี้โดยเฉพาะนะคะ ก็เสียสละมานะคะ ขอบพระคุณมากนะคะค่ะ ขอบพระคุณท่านสื่อมวลชนทุกท่านในวันนี้นะคะ ที่กรุณามาทำข่าวและหวังว่าเรามาสร้างกุศลร่วมกันนะคะ ทุกปลายปากกาที่ท่านจดเขียนลงไปประชาสัมพันธ์ 1 บัตรงานวิ่ง อันนั้นเนี่ยบางทีได้ต่อชีวิตนะคะ ให้กับอาสาจราจรเราเนี่ยได้อีกหลายครอบครัวเลย
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณสื่อมวลชน ขอบคุณทุกๆคนที่ทำให้เกิดเหตุการณ์ในวันนี้นะคะมูลนิธิจราจรนะคะ จะดำรงความตั้งมั่นในสิ่งที่ดี แล้วก็จะทำคุณงามความดีให้กับประชาชนให้ได้มากที่สุด เพื่อจะให้จิตอาสาผู้ปิดทองหลังพระของเรานะคะ ได้รู้สึกอิ่มเอมใจทุกๆ ครั้งนะคะ ที่มีการจัดกิจกรรมดีๆ แบบนี้เกิดขึ้นนะคะค่ะทำด้วยศรัทธาอาสาด้วยใจค่ะมูลนิธิจราจรขอบพระคุณทุกๆท่านมากค่ะ สวัสดีค่ะ
มูลนิธิพระสีวลีศิลปินดาราสายบุญ องค์กรการกุศลไม่แสวงหาผลกำไรกับพันธกิจของมวลมนุษยชาติ
สนับสนุนโดย มูลนิธิพระสีวลีศิลปินดาราสายบุญ องค์กรการกุศลไม่แสวงหาผลกำไร ขอเชิญร่วมบุญ พัฒนาองค์กร มูลนิธิพระสีวลีทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา สร้างสังคมให้น่าอยู่ ขจัดทุกข์บำรุงสุขดวงตาเห็นธรรม ช่วยเหลือมวลมนุษยชาติ มูลนิธิพระสีวลีศิลปินดาราสายบุญ ทะเบียนเลขที่ 1/2564 เป็นผู้ได้รับอนุญาตจัดให้มีการเลี่ยรายตามใบอนุญาตเลขที่ 17/2565 ตามประกาศราชกิจจานุเบกษากระทรวงมหาดไทย อาศัยอำนาจตามความในมาตราที่ 8 แห่งพระราชบัญญัติควบคุมการเลี่ยรายพุทธศักราช 2487 ทำการเรี่ยรายโดยวิธีประชาสัมพันธ์ทางวาจา สื่อสั่งพิมพ์ สื่อโทรทัศน์วิทยุ สื่อสังคมออนไลน์ ตั้งกล่องรับบริจาค และจัดกิจกรรมต่างๆ โดยกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย ขอเชิญร่วมบริจาคได้ที่เลขที่บัญชี ธนาคารกสิกรไทย 020-893-2624 ชื่อบัญชี มูลนิธิพระสีวลี ศิลปินดาราสายบุญ เพื่อสนับสนุน ส่งเสริม เผยแพร่รายการหาธรรม ติดต่อสอบถาม 082-636-1965 ราย ID @พระสีวลี789